สวัสดีค่ะ
มันก็รอได้พร
อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official เนาะพี่น้อง
หาผู้บ่าว
นี่
ฝากความคิดฮอดหาผู้บ่าวในเด้อ
กาดใหญ่เนาะกาดใหญ่กาดหอย มายามว่านเอาบุญ
โทรมาอีกว่าท่านคำดอก
ว่าแม่นเอาบุญ ดีใจหลายอ้ายใต้มาหอดหมองหอดบอน
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
เพิ่นคุยกับเสียนนท์
โอเคครับผม
ยูโรขับรถพามา
อยู่ใส่ละทะลุมิติไปใส่บัด
เจอกันพะนะฮะ
อื่นอยู่อัน
สิทะลุมิติไปทางใดบ่
คืนนี้ระเบียบเนาะ
นั่น
ปฐม
นั่น
เอาปฐมปะทะน่าจะปะทะน้องหนูดีหนูดีเห็นปะหนูดีหนูดี น้องใหม่แต่ดาวปฐมหนูดีหนูดี
ฟ้อนด้วยนั่นพาลูก
เออพาลูกพาฟ้อนด้วย
มาพี่มาพี่
กิโลมาพร้อมสิพาฟ้อน
มึงจะฟ้อนคือจะสังวันหน่อย
แต่ว่าอยู่ไหน
แต่ดีแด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 ติดีดีติดีดี
ตอบเขาถามบ่ได้ว่าสุดแก้วลำให้สุดแขนเห็นบ่ฟ้อนให้สุดแขนเอียงเขาเอื้นเอียงว่าป่า
สังวาน
สังวาส
เออ ผู้ชายมันต้อง
เอาล่ะคือบ่มีเราบ่เคยเกิดเป็นคนเราเคยเกิดเป็นคน
จ้อมหาสแต็ก
พอคู่ก็เป็นตาหักแท้
เป็นลูกสาวมาพี่
เออเอาเห็ดคือฟองเด้อท่า
เอาให้ก็ฟองดูเท่า
เห็ดคือพอ
มาลำเพลินคืออย่าง
เออ
ลำเพลินมีกี่ท่า
เออ
เอาได้
นั่น
เห็นบ่
นั่นนั่น
ยังสาวน้อยปลาแป้ง
เออ
เย็น
อย่านะอย่านะ
ถึงมาเลย
เออ
เออ
เอาแต่หัว
มันบ่ได้ว่าเป็นตัวโกงมันคือแม่
แม่มันหา
พ่อตีขึ้น
ร้องให้สุดคำร้องให้สุดแขนจังหวะลำเพลิน
ว่าน่ะ
แทนแท้แท้
อย่าลมเด้อ
ลำหยังยี่สีไหม
เออ
นี่
นี่นี่
ทงหน้าเด้อพี่น้อง
มาป้อนมาป้อนเมื่อก็ได้อยู่เนาะ
ล้างมาล้างมา
เอามาบ้างมา
ใส่กันดู
บาท
ลำเพลินนี่นี่แหละมันบ่แม่นลำง่ายเลยก็บ่ได้ลำยาก
เดี๋ยวกูก็ได้ผลแต่ว่า
แต่ฐานะ
แต่แล้ว
พระเอกกับลำคือกัน
เออ
เพื่อนเพื่อน
ตะกาดกระล่ำเป็นเนาะ
นี่มันคือจังอันอยู่หน้าสิงโต
เห็นบ่นี่ปึ๊บ
นี่ นั่น
สาวน้อย
ผู้หลาน
ขึ้นใหญ่หนาเนี่ย
เออเออ
การเลือกเอามันมีทั้งเบิด18ทานมา
นั่น
32ทานหลายก็นั่นอีก
อะไรก็นั่นอีก
ไก่ตุ๋นก็ให้
ซึ่งหลายเห็นพ่อลุงฟ้อน ไข่ตุ๋นไห้
ฟ้อนกันน่ะบัดนี้
32 เลยเนาะ
มันลำจังซี่ บ่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะ
ถืกแล้วแม่ เฮ็ดถืกอยู่เลย
ลำ ลำให้สุดคำ
ร้องสุดคำ
ร้องสุดคำ ลำสุดแขน
โอ้ยเด้นาง เขาเอิ้นร้องสุดคำ
ลำนำแม่กะไข่
เตะขาทวน
สมหัวกวน
ไปเบิ่งท้าวก้ามกาดำ ท้าวก้ามกาดำ
ยังมาขอแพมเพิร์สจักแผ่นแน่
ตัวไปเบิ่งท้าวก้ามกาดำเห็นบ่ ลำเพลินนั่นก็คืออินดี้เนี่ย ที่ว่ากวนกับบ่กวนเนี่ย มันสิได้ท่าลำ
เตะ
ตาม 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 ตาม
ขากับขายาวๆ ขากับขายาวๆ เอาละ ซุมลูกซุมหลานหัวจังว่า
น้ำมาเป่าหน่อย
เอาน้ำเป่าหลานคืนเด้อเจ้า
เอาเพื่อนๆ แทน
คอแห้งแล้ว
เขาว่าลำเพลิน
ตอนเตะที่แรก
ดูดันเนี่ยลำเพลินเนี่ย
เออ
ตอนเตะที่แรกกูอยาก
ถ้าลำเพลิน
กูอยากยันผ่าผ้า
ก็คือก่อนแท็กซี่เห็นมั้ย ลำดำเดิน
นั่น
เพลินแท็กซี่เก่า เขาแก่นาลาน ขาประจำ เลือดแต่นั้น บัดนี้เขาเปลี่ยนมา ลมเย็นๆ เปิดพัดลมใส่หีแม่เฒ่า แม่เฒ่า
หาบ่พอดอก
เปิดอีกทีเย็นดีกว่าเก่า ลูกเขยยุ่งสิ
โอ้ย ยังไม่มาแรงนี่เนาะ
แก้ว
ได้พอ 8 นาทีไป
บ่
บ่ อีก 3 นาทีเต็มๆ
โอ้
โอ้ พะนะ
ขับรถเข้าอู่เรียบร้อย แม่น้อยมานั่งฟังล
ลมลมลมเปิดพัดลมใส่แม่เฒ่า
ลมนั่นแหละ มันก็มาก่อนแท็กซี่แหละ
มันมา
เขาบอกว่าเย็นดีเปิดอีกทีเย็น
ปั๊บแล้วก็สมัยน้อยเห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่งเอาจังซี่ซะปั๊มเมียนำไปซ่อมปั๊มน้ำ
ถามว่าทำไมเขาถึง ทำไมคนศรีสะเกษแต่ว่าไก่ฟ้ากุลาชัยนี่ แต่ลำเพลินเนี่ย เห็นบ่ หมอลำศรีเกษเนี่ยไก่ฟ้ากุลาชัยเนี่ย
ใส่ชมพูรถถอยใหญ่
ว่าเราไม่ปะ
เลยเมื่อปะ
อันนี้เป็นไผรถมีดูกบ่
รถเขานั่นล่ะ
รถเขาคือไผ
รถเขายูโร
แม่ยูโรนี่
แม่
คือให้จะแตก
คือไม่คนโง่ถาม
ซื้อมาโกโก้ ซื้อมาโกโก้
เขารถเข้าอู่เรียบร้อยแม่อีน้อยมานั่งฟังลำ
นี่ล่ะคันสิไปเบิ่งหมอลำมื้ออื่น
แท็กซี่แท็กซี่ไปเหนือ
นี่ล่ะสิ
พยุดร้องให้มัน
ขี่เบิ่งอนิสาพะนะ
โซแน็กอยู่ไสวะ
ชื่อไปเบิ่งอลิสาน้อย
เบิ่งผู้หนึ่งคุ้มขาสตาร์ทออกบ่ได้จะได้สิได้ไปบ่เนี่ย
เอาคือสิได้เมีย
อย่าว่ามือเห็นประตูอยู่เด้อ
ต้องขีดโซแน็ก
เออพะนะเอาคือเงียบแถแม่นผู้บ่หันบ่
บอกลูกไส้เดียว
เอาน้ำมันไปหยอดแล้วเอาน้ำมันไปหยอด
ขับรถเข้าอู่เรียบร้อยแม่อีน้อยมานั่งฟังลำ
สิมีเมียติ
สิได้เมียบ่น้อหมื้อยากได้นอนนำพญายุทธอยู่มื้อนี้
วันนี้รถห่าง
เป็นหยังดอกหลายเยสิพาไปเอาตะไคร้
แท็กซี่แท็กซี่ไปดิเฮีย ฝากเลยนะครับ หักลูกหักหลาน
โลตัวนั้นคือบ่สองที่ขี้โลมันดำตัว
ฝากในเด้อ
อยู่น้ำเฮาตัวย่านหยัง
ไปซ่อมป้อมน้ำให้เขาเนี่ยพะนะ
ซ่อมปั๊มน้ำให้น้ำแน่
ตัวพี่พี่แม่ทำพี่
ไม่ใช่ดูว่าไปซ่อมปั๊มน้ำให้แน่พะนะ
โอ้ยสอบมานั่นก็มีค่าโตนะเดี๋ยวป๋า ใจเย็น
โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เดี๋ยว
อย่าไปอย่าไป
บ่แม่นบ่แม่น
มีความสุข อย่าขัดอย่าขัด
รู้เรื่อง
อย่าไปคัดแล้วแล้วกำลังมีความ
ใครตัวนี้สายฮานะ
เออ
เสียงดีไหม
นั่นดี โอ้ยได้แล้ว
ลมเย็นดี
เราว่าไป
แต่ยังไงเนี่ยมันบ่ถือน้ำมันจะเทียหรอ
มันบ่ถึงน้ำมัน
มันบ่ขี่จักเที่ย
สตาร์ทแต่มือบัดนี้ไฟสตาร์ทมือบ่ขึ้น
สิเดินทางกลับบ้านได้อพี่น้องบ้านนี่
ซื้อมาสแต็กไงมีหอสตาร์ทมือเอาคือสตาร์ทมือบ่ติดเอา
ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
อ้าวกดแท้ บ่ได้ติดอยู่มึงจะพาไปใส่ โอ้ย เออาเอกับ8นาทีเป๊ะเนาะ
เดี๋ยวลงเลย
ขอแพมเพิร์ดแน่นี่แล้วใครมึงอ่ะ
นะอย่านะอย่านะ
อยู่จังหวัด
<coughs>
จำแล้วไปเก็บหรอก
อย่าเด้อเสด็จเด้อมัน
แน่
ถอยถอยไอ้ถอย <laughs> ไปว่าเป็น
กูก็มาบอกกูไม่ใส่แกงเลยมาห้าเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ